กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม อ้าว สำหรับแนวทางลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเนาะก็ ปังกันไปเนาะทั้งสองตัวบนแล้วก็ ชุดสามตัวเนาะถ้าใครตาม <laughs> ผมจับจัดให้แค่สองชุดเองเนาะ ก็เข้าไปที่ ตัวโต๊ดเนาะให้แปดหกสองออกสองสี่สอง หกแปดหรือเปล่าเนาะเออใช่ ตารางก็เข้าไปทั้ง สี่ตัวเลยนะสี่สองหกแปด อ่าสำหรับวัน จันทร์แนวทางวันจันทร์เนาะวันจันทร์ซึ่งเป็น ตรงกับวันมาฆบูชาเป็นวันพระใหญ่เออ วันพระใหญ่ สำหรับบางที่ก็หยุดเนาะ ถ้าใครไม่หยุดก็คงต้อง ทำงานกันต่อเนาะ <laughs> อ่าก็สำหรับแนวทางวันจันทร์ที่หกวันตรงกับวันมาฆบูชาเนาะ วันพระใหญ่ วันพระใหญ่ สังเกตดูแล้ววันพระ แปดกับเก้าก็ มองง่ายๆอ่ะ แปดกับเก้าน่าจะเด่นผมก็ว่านะผมว่าคิดว่านะ เพราะสังเกตดูสองงวด <coughs> ย้อนหลังดู วัน วันจันทร์ที่สิบสามหรือเปล่าเนาะออก หนึ่งหนึ่งเก้าสามแล้วก็มา เอ่อวันพระอีกตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ดน่าจะเป็นวันจันทร์หรือเปล่าจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ด เอ่อ ออก หกแปด เจ็ดสองเออก็มีแปดติดมามีแปดมีเก้า อ่าสำหรับ วันจันทร์นี้อ่าผม มองว่านะ น่าจะยังมีติดอยู่นะแปดเก้าซึ่งเป็นวันพระใหญ่ด้วยเนาะ ตัวเด่น ผมให้สองตัวก็คือ ผมให้สองกับ เก้านะอ่ะติดเก้าสองกับเก้าสองช่วงนี้เขาก็เดินดีอ่ะ ไม่มาแค่งวดสามห้าห้าสามนะนะ นอกนั้นสองเขาเดินดีมากเลยเขาไล่จนเกือบหมดละสอง แล้วเลขสี่สองสองสี่สองสองสี่นี่มาบ่อยมากเลยช่วงหลัง เว้นงวดออกงวดบางงวดก็ กระหน่ำซ้ำๆติดกันนะเนาะ ล่าสุดก็สี่สองตัวเดิมเออ คิดว่าจะมาอีก อ่ะอันนี้คือสองเก้าตัวเด่นสำหรับเลขในตารางเนี่ยผมขอเขียนลงในตารางก่อนนะ เลขในตารางเผื่อใครจับนะงวดที่ผ่านมาก็สี่ตัวเลยนะบนล่างเลยนะ อ่ะสอง เก้า หก ผมก็ยังมองตัวเลข คล้ายๆเหมือนเดิมอ่ะ เอ่อ ตัวเลขก็คงจะไม่หนีงวดที่ผ่านมาก็ยังมีตัวนี้เนาะเออ เนี่ยสี่สองหกแปดแต่ผมคิดว่าน่าจะยังติดมาผมก็ ดูจากสูตรแล้วตัวเลข น่ายังมีติดมา อ่ะ มาดูตัวเจาะชุดสองตัวนะ <coughs> สองตัวมาดูสองก่อนถ้าสองมามีสองอะไรบ้าง ก็จะมี ศูนย์สองศูนย์ในนี้ไม่มีนะแต่ผมจับให้ ศูนย์สอง สองเก้า สองหก แปดสอง แปดสี่ สี่หก หกเก้า แล้วก็ ศูนย์เก้าตัวเลขในตารางผมขอเพิ่มเลขศูนย์ให้อีกตัวหนึ่งเนาะ เลขศูนย์ เป็นหกตัวนะแปดสี่ศูนย์สองเก้าหก นี่คือเลขในตาราง แปดสี่ศูนย์สองเก้าหก ตัวเลขหกตัว อันนี้ชุดสองตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดผมจับให้แปดชุด มาดูชุด สามตัวก่อน ชุดสามตัวผมจัดให้ไปที่ สองหกเก้า เก้าสี่หก แล้วก็เก้าแปดสี่อ่ะสามชุดเนาะ ชุด สามตัวผมจับให้สามชุดก็จะมีเก้าแปดสี่ เก้าสี่หกแล้วก็สองหกเก้า อ่ะ เอ่อมาดู ชุดสองตัวเด่นเดี๋ยวสองตัวเด่นก่อน สองตัวเด่นผม ขอหาปากกาแดงแป๊บหนึ่ง สองตัวเด่นที่ชอบเนาะก็จะมี สองเก้า สี่หก สองเก้าสี่หกหกเก้า แปดสี่ สองเก้าสี่หกแปดสี่ หกเก้า สี่ชุด อ่ะอันนี้ก็คือชุดตัวเด่นเนาะที่คิดว่าจะมาแน่ๆเนาะก็จะมีสองเก้าแปดสี่สี่หก หกเก้าผมเน้นให้ <coughs> สี่ชุดนี้ สี่ชุดนี้นอกนั้นเป็นตัวรองลงมาเนาะเมื่อที่ผ่านมาตัวเด่นเข้าเนาะหกกับแปดซึ่งมันเด่นสองตัวหกกับแปดก็มาคู่กันแพ็คคู่ สำหรับงวดนี้ก็จัดให้ สี่คู่เด่นอ่า อ่าเด่นตัวเดียว เด่นตัวเดียวที่คิดว่าจะมานะผมมองดูแล้วเนาะ มันมันเด่นแพ็คคู่เลยอ่ะสองกับเก้าอ่ะ <laughs> สองกับเก้าอ่ะเลือกไม่ถูกจริงๆเนาะมันมันรู้สึกว่า ความรู้สึกเนาะก็ความรู้สึกว่ามันเป็นวันพระด้วยเนาะ เก้าก็มีสิทธิ์นะแปดเก้า น่าจะมีสักตัวดีไม่ดีมาแพ็คคู่อ่ะแพ็คคู่ที่ผมจับให้ก็คืออะไรเก้าแปดสี่ เก้าแปดสี่ เออ เด่นแพ็คคู่ แต่ถ้าให้เลือกจริงๆเนี่ยคิดว่า เลือกไม่ถูกมามามาแบบ มองชอบชอบชอบทั้งสองตัวทั้งสองทั้งเก้าอะนะ <laughs> จะให้จิ้มตัวเดียวก็คง ยากนิดหนึ่งแต่คิดว่าเลขน่าจะมีติดก็คือเลข สองซึ่งช่วงนี้เข้ามาดีนะ สอง เมื่อที่แล้วผมเลือกหกเนาะโอเค เลือกสองแล้วกัน สองเข้ามาดี ก็ไม่น่าจะทิ้งอ่ะ สองมาดีก็ต้องจิ้มสองไว้ก่อนนะ อ่ะ เด่นสองรองเก้าแล้วกันนะ ถ้าจะลูดตัวเดียวเลยมองยากนะเด่นสองรองเก้าถ้าชอบเก้าก็เก้าก็ไปใครชอบเก้าก็จะมีแต่ เลขชุดสามตัวผมผมจะเน้นเก้ามากกว่านะ เก้า เก้าหลักร้อย เน้นเก้าที่หลักร้อย นี่ อันนี้จะอยู่หกเก้าก็คือหน่วยนี่แค่ตัวเดียวเนาะ สองหกเก้าสองเก้าก็อาจจะมาแพ็คคู่อ่ะผมก็จับให้ เนี่ย ชุด สามตัวที่ชอบอ่ะผมชอบอยู่ชุดนี้ ผมชอบชุดเก้าสี่หกกับ กับสองหกเก้าอ่ะ เออ สองหกเก้าเก้าสี่หกแล้วก็เก้าแปดสี่ตัวรองนิดนึงอ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับคิดว่าหก คิดว่าเก้าคิดว่าสอง <laughs> น่าจะยังมีติดอันนี้ออกคล้ายๆเดิมนะสองหกเก้าไม่แน่ อ่าวันที่หกด้วยเนาะวันที่หกด้วยผมก็จับหกมาใส่เลยนี่นี่สองหกเก้า สองยังติดมีเก้าติดมาซึ่งเป็นวันพระ อ่าก็เป็นสองหกเก้าจัดไป <laughs> โอเคนะครับแนวทางก็น่าจะประมาณนี้ ชอบก็ตาม ชอบก็กดไลค์ <laughs> นะถ้าไม่ชอบก็ดูแค่เป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงก็ได้อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนครับขอบคุณครับ